เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนลครับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับยืนกับผมไทเกอร์อิมอร์ทัลนะครับจนกันในเกมไลน์เกมเรนฐีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่อีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับหลายหลคนนะฮะคงจะรออีเวนต์นี้นะครับก็คือตัวละครไก่อานั่นเองเงว่าได้ว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับโดยเฉพาะเติมคอตูมตัวนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าอีเวนต์นี้จะทํายากทําง่ายนะครับ อืมก็นะครับหมดวันที่2ี่นะครับเรามีเวลา4วันนะครับตั้งแต่วันนี้นะมีเวลาทําเบ็น4วันนะครับฮะใครมีเพชรเท่าไหร่รีบโกยครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโหดมากนะครับอืมอ่าอันนี้คือเราเติมเนี่ยเราจะได้สุ่มนะครับสุ่มเพชร2 0 0พันถึง5 0 0พันในรูปบาทเพนกวินสีดำนะครับผมอ่าโอเคนะครับนั่นก็เป็นผงลึกลับเป็นทองล้านหนึ่งอะไรแค่นี้นะครับ ไอ้อพวกนี้เท่าไหร่ครับโฟกัสกที่เพชรดีกว่านะถ้าใครเติมได้เพิ่เท่าไหรก่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับของผมยังไม่เติมนะเพราะผมมีอยู่สี่หมื่นนะครับเลยยังไม่เป็นต้องใช้นะครับเอาไว้ใกล้ๆหมดก่อนนะครับผมอ่า,อาไว้ใกล้ๆหมดก่อนโอเคเดี๋ยวมันอะไรทำไมมันหน้าโผลนี้วะอ่าแล้วไก่กงไก่อาหายไปไหนวะนอะอ้าวเราตั้งไก่อาไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวนี้เออ ผมตั้งหน้าไกอาเอาไว้ตรงนี้นะเออแล้วมันมันหายไปได้ยังไงอะ่ะเกมแม่งบั็อกอะไรนักหนาไ่ร้นะครับแม่งจะบล็อกอะไรนักหนามไม่ร้โอ้โห,หเซ็งแปดเลยแล้วใช้จี้อะไรบ้างเนี่ยลืมไปหมดแล้ว <c oughs> เดียวเดียว<ๆ>เออไอเราก็แบบเราตั้งหน้าไกอาไว้ไงเวลาเข้าเกมมาจะได้เห็นหน้าไกอาไงนะครับเอออีกชิ้นนึงอะไรวะโล่โล่โล่เนี่ยโล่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 โล น้องโลหายไปไหนไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเสียเวลามหเนี่ยแทนนี่จะมาอธิบายรีวิวคงคลิปนะเออจะต้องมานั่งหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโลหายไปไหนหาไม่เจอเออตาบอดสีนะครับเออตอนแรกผมตั้งไว้หน้านี้นะครับเข้าเกมเอกมอกเกมใหม่มามาเลยไปไปหน้าอะไรก็ไม่รู้หลอนไปแล้วะนะครับออโอเคครับอ่ะ๋ยวมาดูอีเวนต์กันดีกว่าเนพะื่เป็นการเสียเวลานะครับผมอืมอันนี้คืออะไรอะ่ะ b บ็กไฟเดย์เหรอคืออะไรครับเนี่ยแบ็กไฟเดย์เอ่อมันจะเป็นร้านค้านะครับร้านค้ารับมานะโอเคอืมมีไก่อมาครับโอเคมีตัวละครอื่นมาในหลังด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับมีน้องไก่อมานะครับผมไกอานีอีโวไก่อนะครับแล้วก็อีโวไกออนครับนะครับอันนี้ยังกลับมาเหรออืมวีสกาเลตก็มาโอ้โห มีสามตัวครับสั้นๆเลยฮะตัด2ตัวนี้ทิ้งไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับผมเพราะยังไงแล้วเนี่ยมันเก่งไม่เท่าไกอออยู่แล้วนะครับอืมนะครับอันนี้แบบกล้าพูดเลยนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับมันโหดนะไกอานะครับเพราะในลีกนี่คือเจอนี่ตึงมากนะครับโดยเฉพาะเวลาเล่นเป็นลีกแปดหรือเก้าแล้วนะครับเออเนาะโอเคว่ามาแต่แบบนี่คือการ์ดเอสเหรอเนี่ยผมนึกว่าบัตรบัตรเชิญไปงานแต่ง แล้วก็การ์ดเชิญไนงานแต่งนะครับโอ้โหเอสสวยจัดเลยอ่ะนะครับอืมโอเคงนะั้นเดี๋ยวดูกันต่อเดี๋ยวว่ามีอะไรอ๋อนี่เป็นตํานานครับนะก็คือสมมุติว่าเราปิดตัวนี้มาลแล้วใช่ไหมเราอย่าเพิ่งไปทําอะไรนะไปอัพไปอัพองอะไรทั้งนั้นนะเรามาซื้อการดนี้ก่อน,นครับเปลี่ยนเป็นตํานานครับเราก็จะได้เป็นตนานาํานานไก่อาครับผมแต่ไม่รู้ว่ามีคอนตัวมาขายบ่ะนะนะครับมีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอืมอันนี้คืออะไรเราเราได้จากอะไรเนะี่ย อีเวนต์เล่นเวลาสองครั้งอ๋อเล่นเวลาสองรอบเราก็จะได้มานะครับผมก็นะฮะเดี๋ยวดนนี้กันอ๋อนี้มีบอกด้วยครับอืมแพคเกจบนบนนี่น่าสนอยู่นะครับอืมอารลันก็ดีบัาช่าก็ดีครับนะกอคือคือสี่ตัวนี้ดีหมดเลยครับนะถ้าเปิดได้นะครับผมแต่ผมแนะนําเอาเพชรดีกว่านะทูกว่าเพชรดีกว่าครับเพราะว่าเออนี่ก็ได้นี่ก็คุ้มอยู่นะครับ พอเนี้ยมันถ้าเปิดแล้วมันน่าจะได้ล่างๆครับเนี่ยโลเดนรีมาสจะรออยู่นะครับแล้วก็หลายคนถามนะว่าไอบัตรเอสเนี่ยแลกมาแล้วเราจะได้อะไรนะครับผมอืมนะจากคอมเมนต์ที่ถามมานะอันเนี้ยมาแล้วนะครับก็นะครับเพราะผมผมจะแลกอันนี้ดีกว่านะครับลูกบาทเพนกวินห้เพชรเนี่ยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้าคนทำเว้นก็จะทำก็ได้นะผมแนะนำว่าเอาอันนี้ดีกว่านะครับจะลองเสี่ยงดวง นะก็ลองดูครับถ้าใครจะทำเว้นนี้นะก็ลองแลกดูแต่ไอดีผมเนี่ยผมเอาเป็นเพชรละกันนะครับเพราะผมมีไกอาอยู่แล้วนะครับอืต้องดูว่าได้เท่าไหร่ครับนะโอเคอันนี้น้องเชอรี่อยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่มาครับโอ้ยทีเดียวยังไม่ครบระวันการเล่นให้แพ็คมาเยอะด้วยนะครับผมอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันดีกว่าครับความสามารถมันเป็นยังไงนะครับความสามารถตัวละครใช่ไหม อ๋อแล้วไม่เด้งมาหน้านี่อ่ะเออนะครับโอเคไกลอาเนาะนะครับความสามารถเอ๊ะทำไมเรามาดูหน้านี้วะเราต้องดูอันนี้ดิใช่ไหมปกติผมไม่ได้ดูหน้านั้นนะครับผมอืมอเฮ้ยนี่ดูหน้านี้นะครับเมื่อตอกไหลมมาของฉันนะอกาดส70%เปอร์เซ็นต์นี่ยใช้เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับเอฟเฟกต์ effect. พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นพื้นที่ <c oughs> เราว่าป้องกันนะครับผมเป็นพื้นที่ป้องกันนะครับก็ จะติด4ครั้งนะครับหมายถึงว่าป้องกันได้สี่รอบนะครับผมอันนี้คือป้องกันร้อยเปอร์นะครับเปอร์เซ็นก็คือป้องกันทุกอย่างเลยนะครับนี่จะเป็นขังกรงเชิญเตะนะครับทราบอะไรหมดทุกอย่างครับป้องกันหมดนะครับผมที่มันไม่ป้องกันก็คือพื้นที่พิเศษของฝ่ายตรงข้ามครับเช่นพื้นที่หมอกเป็นต้นนะครับทับของเราไปหายครับผมนะฮะแต่เราสามารถสร้างในพื้นที่หมอกได้นะคือสร้างทับมันไปนะพื้นที่ก็จะติดนะครับตรงนี้นะครับ ดินแดนกุลาบนะครับก็คือนั่นแหละที่บอกไปนะครับผมดินแดนกุลาบอันนี้นะครับอืมเป็นพื้นที่ป้องกันนะครับก็เมื่อก่อสร้างโอกาส35%อนะครับย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมอ่าตรงนี้ครับก็คือถ้าเราก่อสร้างนะเรามีโอกาส35%นะครับกลับไปเมืองตัวเองนะครับผมอืมถ้ามันไม่ออกมันก็จะเติบโตห้10%นนะครับอืม โอเคนะครับแล้วก็สกิลต่อมาเมื่อตกแรงมากของฉันนะโอกาส65ควบคุมนะครับก็คือเราตกแรงเนี่ยเราสามารถควบคุมไฟตรงข้ามนะครับ100เนะครับเชิดเต่านะครับคุมเต่าร้อยเปอร์เลยนะครับผมเนี่ยนะครับความแม่นยำนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะใช้คู่คี้อยู่ดีนะครับเพราะว่าใช้คู่คี้เพื่อเล็งนะครับไม่ใช่เพื่อความแม่นแต่เพื่อเล็งครับเล็งช่องก็จะเอาช่องไหนดีนะครับผมเออนะครับแต่ถ้าทอยอ่ะมันทอยแม่นอยู่แล้วร้อยเปอร์นะครับผมอืม ถ้าใครที่เล่นเก่งๆเนี่ยก็ไม่ต้องใช้คุกกี้ครับก็ซื้อทอยไปเลยเนรับนะโอเคประมาณนี้สกิลที่2ครับเมื่อก่อสร้าง75%นะสร้างแลนนะฮะสร้างแลนมากโดยจ่าย5เท่าของค่าก่อสร้างแลนมากนะครับก็คือเราปักแค่ที่ดินพอครับเราซื้อที่ดินพอครับเราก็จ่ายนะครับจ่ายไว้เท่านะครับมันก็จะเป็นแรงมากอัตโนมัตินะครับตรงนี้โอเคสกิลต่อมาครับเมื่อตกในพื้นที่ของฉันนะรับมัดเบิร์ด120%ยี่นะครับของค่าก่อสร้างนะครับ ก็คือเราเราตกพื้นที่ตัวเองเนี่ยเราจะได้ลับมันเบิร์นเพิ่มนะครับผมอืมนะประมาณนี้นะครับโอเคแล้วกสกิลหนึ่งครับเมื่อตกแรงม้าของตัวเองนะครับ6กซ สร้างเลยมาทันทีและย้ายครับตรงนี้เป็นสกิลของเหินเดินอากาศนะครับผมอ่าตกเมืองปุ๊บสร้างแลนต่อครับนะเด้งไปสร้างแลนต่อนะครับผมอ่าโอเคครับในระหว่างที่เราหเหินเดินอากาศเนี่ยเราไปติดแลนอื่นใช่ไหมเรามีโอกาสสร้างพื้นที่พิเศษได้ด้วยนะครับผมนะครับพร้อมกับสกิลชาร์จโลอะไรที่เราใส่จี้ไปนะประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้โอดมากนะครับอืม แดี๋ยวจะมีในเรื่องของค้อตูมด้วยนะผมจะอธิบายค้อตูมให้นะครับเดี๋ยวไปดูร้านค้าก่อนว่ามีค้อตูมมาขายไหมนะครับผมอืมเออข้อตูมไม่มีขายเหรอถามจริงฮะอ๋อมาครับนี่นี่เฮ้ยไมแพงอย่างวะสิบเก้าดอลเลยเหรอสิบเก้าดอลเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับสิบเก้าดอลเท่าไหร่วะสิบเก้าดอลสิบเก้าดอลสักโค้ดหนึ่งนะครับ 720บาทอ7อะ729บาทนะครับโอเคประมาณนี้นะครับพร้อมกับตำนานตำนานก็ต้องเติมออ๋อคือถ้าเติมคู่กันนี่คืออะไรห1ึ่ไม่ใช่เท่าไหร่วะอันเนี้ยนะครับจะได้แพ็กด้วยแล้วก็ได้นี้ด้วยนะครับอ๋อแต่ผมว่าเติมประมาณมันเฮ้ยทำไมรอบนี้มันรู้สึกมันแพงๆอย่างวะอันนี้มันน่าจะอยู่ที่300กว่าบาทใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันนี้7 0 0เลยเห พันหนึ่งพอดีครับงั้นดูวันนี้แล้วกันครับสมมุติว่าเราจะเสียพันหนึ่งอะเราเราเติมวันนี้นะดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับขออนุญาตดูแปดร้อยเก้าเก้าเอองั้นต้องเติมวันนี้คุ้มกว่าครับนะได้ทั้งตํานานแล้วก็คอสตูมนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจบเลยครับอันนี้นะครับสองตัวนี้คือไม่ไม่จำเป็นครับนอกจากว่าเรามีอยู่แล้วนะครับเรามีตัวตํานานแล้วเราเอาแค่คอสตูมก็เติมแค่นี้นะครับแต่ถ้าเราทําเว้นใหม่แบบจริงๆเลยก็มาเติมวันนี้ครับแปดร้อยเก้าเก้านะ โอเคนะครับนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นการ์ดการ์ดเกลือหนังไก่ครับไจำปเติมนะครับเฮ้ยอันนี้ก็มีวะรับพันเพชรเลยเหรออุ้ยอันนี้มีออฟด้วยครับหืมนะแต่ผมไม่เติมแล้วผมงบหมดนะครับตรงนี้งบหมดแล้วนะครับวันนี้ผมสั่งจอคอมไปนะครับจอคอมไปครับจอคอมโหดมากนะครับเดี๋ยวมาส่งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมาให้ดูนะครับจอคอม แดี๋ยวเราไปดูคอตมกันนิดนึงแล้วกันนะครับคอตมนะครับผมคอตมนี่เราต้องดูจากอ่าตรงนี้นะครับคาวันที่กระเป๋าแล้วก็กดที่อัญมณีนะครับแล้วก็มาที่ชุดแต่งกายครับผมไม่ใช่นี่สมุดภาพอ,อาจเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเลื่อนไปนิดนึงครับว่าของไกอามันอยู่ไหนนะครับไกอาอฮะเดี๋ยวนี่ดิหน้านี้อันนั้นอัน,นมีพิเศษที่หน้านี้ กุญแงกายอันนี้ครับโอเคผมก็ว่าทำไมมันมีสี่เหลี่ยมมาวะนี่ครับคอตุ่มของไกอาครับผมนี่นสวยนะครับบอกเลยว่าสวยมากโอเคนะครับก็ความสามารถนะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส80%นะครับใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาบกับฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามมาตกแรงมากของเรานะครับ สกิลมัเล็ดพันธ์ตรงนี้นะครับผมเนี่ยความสามารถนะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับมันตกแรงม้าของเรานะครับผมก็จะมีสกิลมัเล็ดพันธ์ขึ้นมาบนหัวนะครับผมจะขึ้นอย่างลักมานะครับแล้วก็เวลเราฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปตกพื้นที่ว่างนะครับมันก็จะเป็นแรงม้าของเรานะครับหรือฝ่ายตรงข้ามไปตกแรงม้าของตัวเองก็จะถูกเปลี่ยนสีเป็นแรงม้าของเรานะครับออนะฮะ เหมือนแล้วตกพื้นที่ครับก็เป็นของเราหมดเลยนะครับผมอืมตรงนี้จะมีผลหนึ่งเทินนะครับผมมีผลหนึ่งเทินกับฝั่งข้ามนะครับก็คือเป็นสกิลที่โกงมากนะคือโดนเข้าไปบอกเลยว่าทําอะไรไม่ได้นะครับนอกจากอย่าตกพื้นที่อะไรก็ตามนะครับอย่าตกนะครับพยายามไปตกพื้นที่พิเศษหรือว่าพื้นที่ที่เป็นเมืองคูนนะครับเมืองคูณ5นะครับคือเกาะเล็กๆนะครับตกนั้นไว้นะครับแต่ถ้าเราตก อย่างนั้นเราก็ทําอะไรไม่ได้เราก็จะโดนการอาโจมตีต่อถูกไหมครับอืมพูดง่ายๆถ้าโดนเขาไปง่ยอยแดกครับทําอะไรไม่ได้นะนะครับสกิลนี้นะครับผมอืมแต่ถ้าเรามีโล่ป้องกันนะครับก็ยังกันได้อยู่นะครับผมอ่าต้องมีโล่ป้องกันนะครับอันนี้โอเคครับก็ถือว่าเป็นสกิลที่โหดมากแล้วก็ดีมากแล้วคุ้มค่าการเติมที่สุดในเกมแล้วนะครับสําหรับผมนะสาหรับผมส่วนตัวเลยนะว่าเติมเป็นการเติมที่คุ้มค่ามากสกิลนี้นะครับชอบมากเลยนะครับ ง่ายเหมือนมันช่วยเราวิกด้วยนะครับเพราะฝันึงข้ามตกคนที่ว่างก็เป็นเมืองของเรานะครับตกเมืองของเขาเองก็กลายเป็นเมืองของเรานะครับเป็นโกงจริงๆนะตัวนี้นะครับอืมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเพรก่อนแล้วกันนะครับรับเพรมาก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับได้มา3ามร้อยหเนะขอบคุณพี่ชายมากนะครับที่ส่งเพรให้นะร้อยห้าสิเพรนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งเพรให้นะโอเคนะครับประมาณนี้นะมีคนหนึ่งส่งเพรให้เราเนาะ เราก็มาทําคลิปขอบคุณเขาแล้วกันนะครับโอเคนี่เราได้มาแล้วการเล่นนะนเดี๋ยวผมขอเปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดแม็ให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำไปแล้วผมเปิดให้หมดแล้วมันหมดเวลานะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะอวยไหมนะครับเฮ้ยอีเวนต์สี่ใบเลยสี่ใบเลยฮนะชุดของไกอาครับแล้วก็ขนขน,ขนขนของไกอาครับขนตรงไหนก็ไม่รู้ไปดูกันเองไก่อามีขนด้เหรอ <laughs> ออโอเคเดี๋ยวดูวิธีการนำหาหนึ่งลืมไปเลยครับว่ามันหายังไงเนี่ยอะไรอะ่ะอ๋อล,ลูกบ้ารอแต่ผมเก็บไว้แรกหินเพชรพันหนึ่งดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าไกอาเดี๋ยวมันทำยังไงนะวะ่าจนด,ดิบเนะครับแป๊นหนึ่งหาก่อนโอเคเราต้องใช้เออ,เอบวกนะครับเงาไกอาสองใบครับแล้วก็ป่าทาของไกอานะครับสองใบครับแล้วก็ชุดของไกอาสองสองใบแล้วก็อันนี้ คนของไกอาครับ2ใบเราก็จะได้เอสหชิ้นนะครับถ้าเราจะเอาไกอาเนี่ยเราต้องใช้เอสทั้งหมด5ใบครับผมนะครับก็ตีว่าใช้อย่างละ10บใบครับนะหาเอาเนาะสิใบอะไรออกยากสุดมันจะมีบอกในร้านค้านะครับว่าอัตราการสุ่มนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็แนะนาให้ทุกคนทําไกอาเลยนะครับตัวนี้โหดมากนะครับคอสตูมมันก็อารมณ์ประมาณแบบ แบบนี้เลยนะครับนี่คอตุมนะครับผมใส่ให้ดูนะครับคอตุมสวยมากนะครับเหมือนนางฟ้าเลยนะครับนี่คอตุมประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ใครอยากเล่นนะครับลงหลีกแบบตึงๆนะครับหมายถึงเราตึงนะครับไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามตึงนะครับไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามเจอเราตึงนะครับนะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับแนะนําให้ทาไกอาร์เลยนะครับมันกลับมาแล้วนะครับก็สําหรับคลิปนี้ขอให้หมดกันได้น้อยแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ฝากติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกาลังใจให้ทาคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับไปแล้วบาย